เมตตาคุณังอรหังเมตตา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 เมตตาคุณ mm ังอรหังเมตตาเมตตาคุณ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 ังอรหังเมตตา เมตตาคุณังอรหังเมตตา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 เมตตาคุณ med ังอรหังเมตตาเมตตาคุณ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 ังอรหังเมตตา